หวัดดีวัยรุ่น หนุ่ยไลฟ์สไตล์ Channel กินข้าวเช้าครับต้มปลานิล แล้วก็มีทอดปลาแซลมอน พร้อมน้ำจิ้ม อันนี้ก็เป็นน้ำ ดื่มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มากินกันเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆ <coughs> ยามเช้านะครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด ก็ระหว่างห่างหายไปนานไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้ ฝนก็ตกทุกวันครับช่วงนี้เหมือนพายุน่าจะเข้า บ้านเมืองก็แย่ๆนะครับช่วงนี้ก็เก็บตัวกัน ไม่ค่อยกล้าออกไปไหนกัน ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะครับมาพูดมากละกินข้าวดีกว่า วันนี้ได้ต้มปลานิลหนึ่งตัว พอดีซื้อปลานิลมาตัวหนึ่ง ต้มแบบ คล้ายต้มยำน้ำใสนี่ครับ อร่อย ช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเมือง ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ด สิบสองน่าจะล็อกดาวน์บางพื้นที่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ห้ามการเดินทางตั้งแต่เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะมีบอกมั้ย ยังไงก็ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางออกต่างจังหวัด สอบถามเจ้าหน้าที่ หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง เช็ค เส้นทางอะไรให้ดีนะครับเดินทาง เดี๋ยวจะไปละเมิดข้อกฎหมายเขาได้บางทีเขาห้ามอะไรบ้าง ศึกษาก่อน ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะเงียบไปทุกสถานที่นะ เพราะว่า สถานการณ์โควิดมันไม่เบาลงนะ ต้องคอยติดตามข่าวอยู่เรื่อย ต่างจังหวัดก็โห คนหนีกลับจากกรุงเทพกันเนี้ย ก็พากันไปติดแถวต่างจังหวัด โรงโรงเรียนพากันปิด คือได้รับผลกระทบไปหมดอ่ะ ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตเลยนะบ้านเมืองตอนนี้ บ้านรถ ก็โดนยึดกัน ปล่อยกันคือไม่ไหว บางคนก็ไม่มีโอ ไม่มีรายได้ที่เพียงพอต่อรายจ่าย รายรับรายจ่ายคือ แย่ตามๆกันนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน ตระหนัก และใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ เราต้องพึ่งตัวเองนะครับ อะไรที่ไม่สำคัญเราก็ต้องตัดออกไปบ้าง เอาเฉพาะที่มันจำเป็นในชีวิตพอ เดี๋ยวสักวันก็คงจะดีขึ้นเองนะฮะเป็นเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผม ประคับประคองไปก่อนช่วงนี้ น้ำแอปเปิ้ล สีเหมือนเครื่องดื่มอะไรบางอย่างนะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพเป็นพิเศษครับออกกำลังกายทุกวัน เล่นกล้ามท้อง เนื้อตัวยังเจ็บระบมอยู่เลย แต่ต้องอดทนหน่อยอ่ะคือ ค่อนข้างจะยากนะ ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็การกิน ผมก็ยังไม่ได้กินเวย์กินอะไรนะ ใช้เป็นไข่ต้ม ตามที่เขาแนะนำ ตอนนี้ก็หลายพื้นที่นะหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด มากๆเลยตอนนี้มากๆถือว่ามากเลยนะ อาชีพไหนๆก็โอ้โห เงียบกริบเลย บ้านเมืองมาถึงขั้นนี้แล้ว ปีหน้าจะดีขึ้นหรือเปล่า ไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังและดูแลสุขภาพนะครับปิดแมส ล้างมือบ่อย อย่าไปอยู่ใกล้ ที่คนเยอะๆ แมสก็ปิด ตลอด บางคนใส่แต่ใส่ไว้ใต้คางเนี่ยเพื่ออะไรมั้ง มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ เพราะนั้นเราต้องดูแลตัวเรา เราไม่รู้หรอกว่ามัน ไม่มีอาการใดๆเนาะ เราต้องเข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ช่วยๆกัน ไม่มีใครช่วยเราได้นะนอกจากตัวเราเอง ลุงก็ช่วยคุณไม่ได้ เพราะช่วงนี้ลุงแลจะรั่วไงไม่รู้ ขนาดบ้านเมืองเป็นขนาดนี้ยังอารมณ์ดีมานะจงนะจ๊ะ ไม่เข้าท่า เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ